ໂອເຄ ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸກຄົນເນາະ ມາໃນບົດທີ ສາມ ນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຈະເອົາວິທີການຕັດຕໍ່ວິດີໂອມາສອນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າໃນກໍລະນີສຳລັບຄົນທີ່ວ່າຍັງຕັດຕໍ່ວິດີໂອບໍ່ເປັນເນາະ ຂ້ອຍກໍເລີຍວ່າເອົາວິທີການຕັດຕໍ່ວິດີໂອມາກ່ອນ ເມື່ອເຮົາຕັດຕໍ່ວິດີໂອແລ້ວຈຶ່ງມາອັບໂຫຼດວິດີໂອລົງເນາະ ສຳລັບບົດທີ ສາມ ນີ້ເນາະ ຈະເປັນວິທີການຕັດຕໍ່ວິດີໂອໃນໂທລະສັບມືຖືເນາະ ອ່າ ສຳລັບວິທີການຕັດຕໍ່ວິດີໂອນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຈະເອົາແອັບ kinmaster ເນາະ ທີ່ວ່າຫຼາຍຄົນກໍນິຍົມກັນໃຊ້ຢູ່ເນາະ ໂອເຄ ໃຫ້ທຸກຄົນມາຕິດຕັ້ງ kinmaster เนาะ สำหรับใครที่ว่าใช้ Android เป็น Samsung เป็นระบบ Android เนาะ ให้ให้มาติดตั้งอยู่ที่ Play Store เนาะ สำหรับใครที่ใช้ iPhone iPad ให้ไปติดตั้งอยู่ที่ App Store เนาะ โอเค มาที่ Play Store ได้เลยเนาะ ปึ๊บ หลังจากนั้นมาพิมพ์คำว่า kinmaster เนาะ อ่า โอเค ตัวนี้นี่เนาะ เนาะ ให้พิมพ์ตามนี้แล้วกดค้นหาเข้ามาเนาะ มันจะเห็นแอป kinmaster เนาะ สำหรับไผที่ว่ายังบ่ติดตั้งมันก็จะให้กดคำว่าติดตั้งอยู่ที่นี่นี่เนาะ แต่ตอนนี้ข้อยกดติดตั้งแล้วแล้วเนาะ มันจะมีให้อัปเดตเนาะ ข้อยจะบ่อัปเดตก็ได้เนาะ โอเค ไผที่ว่ายังบ่ติดตั้งให้ติดตั้งเลยเนาะ เมื่อติดตั้งแล้วเนาะ ก็จะได้หน้าตาของแอปมาเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้นี่เนาะ หลังจากเราติดตั้งแอปแล้วเนาะ ก็ให้เราจิ้มเข้าที่แอปได้เลยเนาะ ปึ๊บ ทีนี้มันจะมาในหน้านี้เนาะ ให้เราจิ้มที่เครื่องหมายบวกนี่เนาะ ปึ๊บ แล้วมันจะให้เราเลือกเนาะในอัตราส่วนของหน้าจอเนาะ สำหรับไผที่ว่าต้องการตัดวิดีโอของเราเนาะว่าต้องการขนาดเท่าใดคูณเท่าใดนะอิงตามของเราที่ถ่ายมาเนาะเราถ่ายแนวตั้งสิบหกต่อเก้าก็เอาสิบหกต่อเก้าเนาะเก้าต่อสิบหกก็เก้าต่อสิบหก หนึ่งส่วนหนึ่งก็ได้นะทีนี้ข้อยจะเลือกเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะปึ๊บ เพราะวิดีโอข้อยได้ถ่ายมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ทีนี้มันจะให้เราเลือกวิดีโอเนาะ หรือว่าเรากลับออกมาก่อนก็ได้นะ มันจะเป็นหน้าต่างของแอปจะเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้เวลาเพิ่มเอาวิดีโอของเราเข้ามาเนาะ ให้เรามากดที่ media นี่เนาะปึ๊บ หลังจากนั้นมันจะให้เราไปเลือกไฟล์วิดีโอเพลงหรือว่ารูปภาพต่างๆ ที่ว่าเราได้ถ่ายไว้ในเครื่องของเราหั้นเนาะ ข้อยจะมาเลือกวิดีโอของข้อยเนาะเป็นเอาเป็นตัวนี้เนาะปึ๊บ เมื่อเราเลือกวิดีโอแล้วเนาะ ให้เรากดเครื่องหมายติ๊กนี่เนาะปึ๊บ โอเคเนาะ ก่อนอื่นหมดต้องเรามาเช็คที่เสียงเนาะ ให้เราคลิกที่ไทม์ไลน์หรือว่าไฟล์วิดีโอของเรานี่เนาะปึ๊บ แล้วมันจะเป็นแบบนี้เนาะหน้าต่างของมันเนาะ ถ้าต้องการเพิ่มเสียงเนาะเราก็มาที่ลำโพงนี่เนาะปึ๊บ สามารถเพิ่มเสียงและลดเสียงได้เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดเครื่องหมายติ๊กเนาะ ทีนี้เราต้องมาเช็คหลักๆให้มันเต็มจอก่อนเนาะวิดีโอของเราเนาะ ให้จิ้มที่ไทม์ไลน์ของเราเนาะปึ๊บ แล้วมาเลือกที่ตัวนี้เนาะปึ๊บ ทีนี้มันจะเห็น อ่า เป็นเครื่องตัวนี้นี่เนาะ ให้เราจิ้มตัวนี้เนาะปึ๊บ อ่า ทีนี้ให้เราซูมหน้าจอวิดีโอของเราเนาะ ดึงเข้ามาเนาะ แบบเราซูมรูปภาพเนาะ อ่า เราสามารถให้มันเต็มจอได้เนาะ ปรับเอาตามที่เราต้องการได้เนาะ ໂອເຄ ເມື່ອເຮົາເລືອກໄດ້ຕາມທີ່ເຮົາຕ້ອງການແລ້ວກໍກົດເຄື່ອງໝາຍຕິກນີ້ເນາະ ປຶບ ໂອເຄ ທີນີ້ກໍລະນີທີ່ວ່າເຮົາຢາກຕັດໃນສ່ວນໜ້າ ສ່ວນກາງ ຫຼືວ່າສ່ວນທ້າຍອອກເນາະ ສົມມຸດເຮົາຈະຕັດໃນສ່ວນໜ້າເນາະ ກໍໃຫ້ເຮົາจิ้มที่ໄຟລ໌ວິດີໂອຂອງເຮົາເນາະ ຫຼືວ່າ timeline ນີ້ເນາະ ປຶບ ແລ້ວເຮົາສາມາດจิ้มที่ທາງຫົວນີ້ເນາະ ມັນຈະເປັນ ສາມ ສີ່ ຫ້າຈ້ຳນີ້ເນາະ จิ้มແລ້ວກໍລາກມາເນາະ ມັນຈະຕັດສ່ວນໜ້າໃຫ້ເຮົາເນາະ ແລະສຳລັບວິທີການຕັດໃນສ່ວນສ່ວນທ້າຍກໍຄືກັນເນາະ ເຮົາສາມາດເລື່ອນຂຶ້ນມາແລ້ວຕັດດຶງສ່ວນທ້າຍນີ້ອອກມາໄດ້ເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາຈະຕັດໃນຈຸດເຄິ່ງກາງເນາະ ສົມມຸດວ່າເຮົາຈະຕັດໃນຈຸດນີ້ເນາະ ເອົາເສັ້ນຕົວນີ້ມາຂັ້ນເຄິ່ງກາງເນາະ ແລ້ວໃຫ້ເຮົາເລືອກທີ່ກรรไกรນີ້ເນາະ ໂອເຄເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ມັນຈະມີຕົວທີໜຶ່ງກໍຄືຕັດດ້ານຊ້າຍ ຖ້າວ່າເຮົາເລືອກຕັດດ້ານຊ້າຍ ໃນຟາກຊ້າຍເບື້ອງຊ້າຍນີ້ມັນຈະຖືກລົບອອກໝົດເລີຍເນາະ ແລະຖ້າເຮົາເລືອກຕົວຕັດດ້ານຂວານີ້ເນາະ ມັນກໍຈະລົບໄຟລ໌ວິດີໂອຂອງເຮົາທີ່ຢູ່ເບື້ອງຂວານີ້ເນາະ ຕັ້ງແຕ່ຕົວນີ້ອອກໄປເນາະ ແລະຖ້າວ່າເຮົາຊິຕັດສະເພາະເຄິ່ງກາງເນາະ ໃຫ້ເຮົາມາທີ່ແຍກທີ່ຫົວອານນີ້ເນາະ ປຶບ ໂອເຄ ແລ້ວເລື່ອນມາໃນຈຸດທີ່ວ່າເຮົາຕ້ອງການຕັດອອກອີກເນາະ ເນາະ ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍຈະຕັດສ່ຳນີ້ເນາະ ກໍໃຫ້ມາจิ้มที่ไทม์ไลน์ຂອງວິດີໂອຂອງເຮົານີ້ເຮົາເປັນສີເຫຼືອງແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວເລືອກທີ່ກรรไกรຕົວນີ້ຄືເກົ່າເນາະ ປຶບ ແລ້ວແຍກທີ່ຫົວອານອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ປຶບ ເພື່ອວ່າແຍກໃຫ້ມັນເປັນສະເພາະຂອງມັນເນາະ ແລ້ວກໍມາจิ้มที่ຈຸດເຄິ່ງກາງທີ່ທີ່ວ່າເຮົາຕ້ອງການລົບນີ້ເນາະ ປຶບ ເມື່ອເຮົາจิ้มຈຸດທີ່ວ່າເຮົາຕ້ອງການລົບນີ້ແລ້ວໃຫ້ມັนເປັນຂີດສີເຫຼືອງແບບນີ້ແລ້ວເນາະ ກະໃຫ້ເຮົາມາທີ່ຖັງຂະຫຍະນີ້ເນາະ ຖັງຂີ້ເຫຍື້ອນີ້ເນາະ ປຶບ ອ່າ ທີນີ້ມັນຈະລົບໃຫ້ເອົາເນາະ ຫຼືວ່າໃຜທີ່ວ່າບໍ່ຢາກຂັ້ນເຄິ່ງກາງແบບນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາจิ้มແບບນີ້ແລ້ວເຮົາກໍຈັບຫົວອານີ້ດຶງມາກໍໄດ້ຄືກັນເນາະເນາະ ອ່າ ນີ້ເນາະເນາະ ສາມາດຈັບເລື່ອນມາໄດ້ເນາະ ໂອເຄ ຕົວນີ້ເປັນສຳລັບວິທີການຕັດໃນຈຸດເຄິ່ງກາງທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງການອອກເນາະ ທີນີ້ກໍລະນີເຮົາຕ້ອງການຂຽນຂໍ້ຄວາມເນາະ ເຮົາຕ້ອງການຂຽນຂໍ້ຄວາມເນາະ ໃຫ້ເຮົາจิ้มที่ໄຟລ໌ວິດີໂອຂອງເຮົາບໍ່ໃຫ້ມັນເປັນສີເຫຼືອງແບບນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າຄລິກທີ່ບ່ອນອື່ນບ່ອນວ່າງເປົ່າກໍໄດ້ເນາະ ປຶບ ຖ້າວ່າເຮົາຕ້ອງການເພີ່ມຂໍ້ຄວາມເນາະ ເຮົາກໍจิ้มที่ layer นี่เนาะ ປຶບ ອ່ະ ເຮົາຈະສາມາດເພີ່ມຮູບພາບເຂົ້າໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍເພີ່ມວິດີໂອເຂົ້າໄດ້ເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາຕ້ອງການເພີ່ມຮູບພາບເຂົ້າ ເຮົາກໍເລືອກທີ່ຕົວນີ້ນີ້ເນາະ ຕົວທຳອິດເລືອກຕົວ media ນີ້ເນາະ ປຶບ ມັນຈະໃຫ້ເຮົາເພີ່ມຮູບພາບເນາະ ເຮົາມີຮູບພາບໃດເຮົາກໍເອົາມາໃສ່ໄດ້ເນາະ ສົມມຸດຂ້ອຍຈະເອົາຮູບພາບນີ້ເນາະ ປຶບ ອ່າ ທີນີ້ເຮົາກໍສາມາດຫຍໍ້ແລ້ວກໍຂະຫຍາຍໄດ້ ແລ້ວກໍຍ້າຍໄດ້ ເລື່ອນໄປເລື່ອນມາໄດ້ເນາະ ອ່າ ເຮົາສາມາດจิ้มที่ຮູບຕົວນັ້ນແລ້ວກໍຍ້າຍເລື່ອນໄປເລື່ອນມາໄດ້ເລີຍເນາະ ເມື່ອເຮົາເລື່ອນໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍສາມາດຍ້າຍໄຟລ໌ຕົວນີ້ມາໄດ້ຄືກັນເນາະ ອ່າ ນີ້ເນາະ ວ່າເຮົາຕ້ອງການໃຫ້ມັນຢູ່ຈຸດໃດເຮົາກໍດຶງມາໄດ້ເນາະ ແບບນີ້ເນາະ ກໍລະນີທີ່ວ່າເຮົາຕ້ອງການເພີ່ມຂໍ້ຄວາມເຂົ້າໃນວິດີໂອຂອງເຮົາເນາະ ສົມມຸດວ່າເຮົາຈະຕ້ອງການເພີ່ມໃນຈຸດນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາມາທີ່ layer ຄືເກົ່າເນາະ ປຶບ ແລ້ວມາທີ່ຕົວອັກສອນນີ້ເນາະ ປຶບ ໂອເຄ ທີນີ້ມັນຈະໃຫ້ເຮົາພິມຂໍ້ຄວາມເນາະ ສົມມຸດເຂົາຈະເພີ່ມຄຳວ່າຕົກລົງເນາະ ເມື່ອເຮົາພິມຂໍ້ຄວາມຕາມທີ່ເຮົາຕ້ອງການໄດ້ແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍກົດທີ່ຕົກລົງເນາະ ປຶບ ແລ້ວຂໍ້ຄວາມຂອງເຮົາມັນຈະຂຶ້ນໃນໜ້າຈໍໂທລະສັບຂອງເຮົາເນາະ ເຮົາສາມາດຫຍໍ້ຂະຫຍາຍໃຫຍ່ສ່ຳໃດກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍເລື່ອນໄປຢູ່ໃສກໍໄດ້ເນາະ ອ່ະ ນະ ໂອເຄ ຕົວນີ້ກໍສາມາດເລື່ອນໄປໄດ້ເນາະ ຢ່າໃຫ້ມັນຢູ່ສ່ວນໃດຂອງວິດີໂອເນາະ ສາມາດປັບແຕ່ງໄດ້ເນາະ ກໍລະນີທີ່ວ່າເຮົາຜິດພາດເນາະ ເຮົາກໍສາມາດກົດກັບນີ້ໄດ້ເນາະ ຍ້ອນກັບປຶບເນາະ ມັນຈະຍ້ອນກັບໄປຕາມແຕ່ລະຂັ້ນເນາະ ໂອເຄ ກໍລະນີທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງການໄຟລ໌ນີ້ເນາະ ຕົວໜັງສືນີ້ເຮົາກໍจิ้มໃຫ້ມັນເປັນຂີດສີເຫຼືອງ ແລ້ວກໍກົດທີ່ລົບຕົວນີ້ເນາະ ປຶບ ອ່າ ມັນກໍຈະລົບອອກໃຫ້ເຮົາເນາະ ເມື່ອເຮົາຕັດໄດ້ຕາມທີ່ເຮົາຕ້ອງການແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍສາມາດກົດບັນທຶກໄດ້ເນາະ ໂອເຄ ສຳລັບວິທີການກົດບັນທຶກກໍງ່າຍໆເນາະ ໃຫ້ເຮົາມາທີ່ລູກສອນຕົວນີ້ນີ້ເນາະ ປຶບ ໂອເຄ ຕົວນີ້ມັນຈະໃຫ້ເຮົາເລືອກຄວາມລະອຽດເປັນສູງຕ່ຳສ່ຳໃດເນາະ ແລະເປັນ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ເນາະ ຂ້ອຍຈະເລືອກເປັນ ເອช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ເນາະ ຕົວນີ້ແນະນຳໃຫ້ເປັນ ສາມສິບ ເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາກົດ Export ນີ້ເນາະ ເພື່ອເຊບໄຟລ໌ຂອງເຮົາເນາະ ປຶບ ໂອເຄ ທີນີ້ເຮົາກໍລໍຖ້າເນາະ ຂ້ອຍຈະແນະນຳເປັນແບບຄ່າວໆເນາະ ໃຫ້ເປັນພື້ນຖານເນາະ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າຮູ້ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງບົດຕໍ່ໄປໄດ້ເລີຍເນາະ ໂອ້ ທີນີ້ເຮົາມາເບິ່ງກັນເນາະ ໃນວິດີໂອທີ່ວ່າເຮົາຕັດຕໍ່ເມື່ອກີ້ນີ້ຫັ້ນເນາະ Export ເນາະ ໂອເຄ ອ່າ ໂອເຄ ໃນຕົວນີ້ເນາະ ໂອເຄເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ວິດີໂອຂອງເຮົາມາໃນແບບນີ້ເນາະ ສຳລັບວິທີການຕັດຕໍ່ວິດີໂອຂອງຂ້ອຍເນາະ ໃຊ້ເປັນ kinmaster ໃນໂທລະສັບມືຖືເນາະ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າຮູ້ແລ້ວກໍຖືວ່າເຫັນດີນຳເນາະ ຂ້ອຍຈະສອນແບບອ່າເປັນພື້ນຖານເນາະ ໃຫ້ຜູ້ທີ່ວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ໂອເຄ ສຳລັບບົດທີສາມນີ້ເນາະ ກໍເປັນການຕັດຕໍ່ວິດີໂອເນາະ ເມື່ອເຮົາມີວິດີໂອແລ້ວ ບົດຕໍ່ໄປກໍຈະເປັນວິທີການອັບໂຫຼດວິດີໂອລົງ YouTube ເນາະ ໂອເຄ ໄວ້ພົບກັນໃນບົດຕໍ່ໄປເນາະ ສະບາຍດີ.